I love math.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ รายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 27 นะครับ บทที่ 3 ทศนิยมนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการหารทศนิยมด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ตัวอย่างของเราเนาะ การหารทศนิยมด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เราจะต้องใช้นะครับความรู้ในเรื่องเศษส่วนที่เราเคยเรียนมาช่วยเพื่อทำให้มันหารได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นแรกเลยวิธีทำของเรานะครับ วิธีทำของเราเขียนวิธีทำก่อนนะ เปลี่ยนทศนิยมทุกตัวให้กลายเป็นเศษส่วน เราจะใช้เรื่องเศษส่วนมาช่วยนะครับ 5.12 เนาะ ขั้นตอนการเปลี่ยนเป็นเศษส่วนจะง่ายมาก เขียนอะไรไว้ก่อนเลยนะครับ 512 เนาะ ไม่ต้องมีจุดนะครับ หารด้วยอะไรล่ะ 5.12 มี0มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหารด้วย 100 นะครับ เพราะ 100 มี 0 2 ตัวเหมือนกันนะครับ หารนะครับ เขียนเครื่องหมายหารให้ตรงกันนะครับ 1.6 บ้างนะครับ ให้เราเขียน 16 ลงไปเลย เอาจุดออกไปนะครับ 16 ไอ้ 1.6 ครับ 1.6 มีทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะส่วนได้ 10 เพราะว่าเลข 10 มี 0 1 ตัวนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนทศนิยมทั้ง 2 ตัวนี้ทั้งตัวตั้งและตัวหารนะเป็นเศษส่วนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเข้าสูตรนะครับ เปลี่ยนหารให้เป็นคูณกันดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับ 512 นี่ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วน 100 เนี่ย เราจะเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะกลับเศษให้เป็นส่วนนะครับ 10 จะไปอยู่ข้างบนเนาะ 16 จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วใช้วิธีการตัดทอนนะครับ ตัดทอนได้ 1 อันนี้ตัดทอนได้ 10 นะครับ ใช้แม่ 10 ตัดนะครับ ต่อมาเราก็จะมาตัดแม่ 16 กับ 512 กันดีกว่า ถ้าเรียนยังไม่ถนัดนักเรียนตัดทีใช้แม่ 2 ตัดก็ได้นะครับ ค่อยๆตัดช่วยกันนะ 16 ใช้แม่ 2 ตัดนะครับ ได้ 8 นะครับ ใช้แม่ 2 ตัด 5 ได้ 2 เหลือเศษ 1 กลายเป็น 11 ใช้แม่ 2 ตัด 11 ได้ 5 นะครับ เหลือเศษ 1 เป็น 12 2 อะไรได้ 12 2 6 นะครับ ตอนนี้จะเหลือนะครับ ข้างบนจะเหลือ 256 คูณ 1 ก็ได้ 256 นะครับ ข้างล่างจะเหลือ 10 คูณ 8 นะครับ 10คูณ8ก็คือ80นั่นแหละแต่ว่าคุณครูขอติดไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับคุณครูจะใช้แม่8หารเลยนะครับ ตัดทอนนะครับ8 1 8นะครับ8อะไรได้25นะครับ8 3 24เหลือเศษ1เป็น16 8อะไรได้16 8 2 16นะครับตอนนี้นะครับมันจะเหลืออยู่32นะครับเศษ32ส่วน10นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นทศนิยมเนาะถ้ามันเป็นส่วนด้วย10มันจะทำให้เป็นทศนิยมได้ง่ายใช่ไหมส่วน10 10มี0 1ตัวแสดงว่าข้อนี้จะมีทศนิยม1ตำแหน่ง จาก32เราเปลี่ยนให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ 3.2 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ 3.2 นะ ไปดูข้อถัดไปนะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดแล้วเนาะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อที่1กันดีกว่านะครับ วิธีทำนะครับ เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น231นะครับ2ตำแหน่งก็ส่วนด้วย100นะครับ ตัวนี้นะครับ 0.3 เราเขียนเลข3เฉยๆนะครับส่วนด้วยอะไรล่ะ1ตำแหน่งใช่ไหมล่ะก็ส่วนด้วย10ไงเครื่องหมายหารเนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะครับ เปลี่ยนหารให้เป็นสัญลักษณ์คูณนะครับ แล้วตัวนี้ที่อยู่หลังเครื่องหมายหารกับเศษเป็นส่วนกลายเป็นเศษ10ส่วน3นะครับ ตรงนี้ใช้แม่10ตัดได้10 1 10 10อะไรได้100ก็คือ10คูณ10เป็น100นั่นเองนะครับ ต่อมายังตัดได้อีกนะใช้แม่3ตรงนี้ตัดได้นะครับ3 1 3นะครับ3อะไรได้23 3 7 21เหลือเศษ2กลายเป็น21 3อะไรได้21อีกก็3 7 21นะครับตอนนี้นะครับ ด้านบนตัวเศษของเราจะเหลือ77คูณ1 77คูณ1ก็ได้77ข้างล่างเหลือ10คูณ1ก็ได้เท่ากับ10นะครับ77ส่วน10นะครับเศษ77ส่วน10นะครับ เวลาเราทำกลับให้มันกลายเป็นทศนิยมมันจะค่อนข้างง่ายเนาะส่วนด้วย10มี0 1ตัวใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ต้องทำให้มันเป็น1ตำแหน่งเนาะก็ได้ 7.7 นั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ 7.7 นะครับ ไปดูข้อที่2กันนะครับ ข้อที่2เนาะ วิธีทำนะครับ ตัวแรกเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ684นะครับมี2ตำแหน่งใช่ไหมล่ะก็ส่วนด้วย100นั่นเองนะครับ หารอะไรนะครับหารด้วย9นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นเศษ9ส่วนอะไรล่ะ1ตำแหน่งใช่ไหมส่วนด้วย10นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณนะครับ684นะครับ ส่วนด้วย100นะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ คูณอะไรล่ะตัวนี้เราจะกลับเศษเป็นส่วนนะครับกลายเป็นคูณ10ส่วน9นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการตัดทอนเนาะ พูดง่ายๆเลยเอาศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับ ข้างบนจะเหลือ1ข้างล่างจะเหลือ10ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วใช้แม่9กับ682เนี่ยตัดกันนะครับ ลองตัดดูก่อนว่าตัดได้ไหมนะครับ919นะครับ9รายได้68นะครับ9รายได้68 9 7 63นั่นเองนะครับเหลือเศษ5เอา5ไปต่อ4กลายเป็น54นะครับ9อะไรได้54ก็คือ96นะครับตอนนี้นะครับด้านบนตัวเศษของเราจะเหลือ76คูณ1ตรงนี้ได้76นะครับ ข้างล่างจะเหลือ10คูณอยู่กับ1ก็ได้10ครับ ตอนนี้เราจะเหลือเท่ากับ76ส่วน10นะครับเศษ76ส่วน10 10นะครับส่วนด้วย10มี0 1ตัวแสดงว่าข้อนี้จะมี1ตำแหน่งก็ตอบเท่ากับ 7.6 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 7.6 นะครับ โอเคไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ มาถึงข้อที่3นะครับ ทำการหารทศนิยมด้วยทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ วิธีทำนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ 1.525 เนี่ยเปลี่ยนลงมากลายเป็น 1525 นะครับ 1.525 นี่มี3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นแล้วมันจะส่วนด้วย 1,000 นะครับเพราะว่า 1,000 มี0 3ตัวนะครับ หารกับนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นเศษ5ส่วนอะไรเอ่ย มีตั้ง1ตำแหน่งก็ส่วนด้วย10พอเลข10มี0 1ตัวนะครับ ขั้นตอนต่อมานะ เราจะมาเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณกันนะครับ 1,525 ส่วนพันนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะครับ เปลี่ยนก้อนหลังเนี่ยเศษส่วนตัวหลังเนี่ยให้กับเศษเป็นส่วนครับเป็น10เศษ10ส่วน5เนาะ ขั้นตอนต่อมาก็คือตัดทอนนะครับศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับต่อมาใช้แม่5ตัดบ้างนะครับ5 1 5 5อะไรได้15 5 3 5อะไรได้2 5คูณ0เนี่ยล่ะเหลือเศษ2เอาไปต่อกับ5กลายเป็น25นะครับ5อะไรได้25 5 5นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ด้านบนของเรานะครับจะเหลือ305คูณอยู่กับ1ตรงนี้นะครับ305คูณ1ก็ได้305นะครับ ข้างล่างจะเหลือ100คูณอยู่กับ1ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ100นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเหลือเศษส่วนก็คือเศษ305ส่วนด้วย100นะครับ ซึ่งพอมันเป็นเลขร้อยแล้วใช่ไหมครับ100มี0 2ตัวใช่ไหมแสดงว่าข้างบนเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมก็จะได้เท่ากับ2ตำแหน่งเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 3.05 นั่นเองนะครับเห็นไหมว่ามี2ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ 3.05 นั่นเองนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ มาถึงข้อที่ 4 นะครับ เราก็จะมาเริ่มวิธีทำกันดีกว่านะ วิธีทำข้อที่ 4 ของเราก็เหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับ เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับ แล้วก็เขียนลงไปเลยนะครับ1024 ขออนุญาตแก้โจทย์นิดนึงนะครับ กลายเป็น1026เนาะ1026 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ หารกับตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คือเขียนลงไปเลย19ส่วนอะไรเอ่ย1ตำแหน่งใช่ไหมส่วน10นะครับ ขั้นต่อมาเราจะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณกันนะครับ1026ส่วนด้วย 1,000 ได้ยังเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับตัวนี้เราจะกลับเศษให้เป็นส่วนนะครับกลับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน19นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาตัดทอนนะครับ ตัดทอนกันดีกว่าเอา0ตัด0ตรงนี้ไปเลยนะครับตรงนี้จะเหลือ1เนาะตรงนี้จะเหลือ100นะครับ ต่อมาใช้แม่19ตัดบ้างนะครับ19อะไรได้1026นะครับ ทยอยตัดกันดีกว่านะครับ19 1 19นะครับ19อะไรได้102นะครับ19คูณ5ได้95นะครับเหลือเศษ7นะครับ19อะไรได้76ก็คือ19คูณกับ4นั่นเองนะครับ19คูณ4ได้76ครับตัดก็ได้54นั่นเองเนาะตอนนี้นะครับด้านบนของเราตัวเศษจะเหลือ54คูณอยู่กับ1ก็ได้54นะครับ ข้างล่างจะเหลือ100คูณ1เนาะก็ได้เท่ากับ100นะครับ ตอนนี้โจทย์ของเรานะครับเหลือเศษส่วนก็คือเศษ54ส่วน100นะครับ ส่วนด้วย100นะครับส่วนด้วย100 100มี0 2ตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้จะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็ตอบอะไรนั่นเองนะครับ ตอบเท่ากับ นับลงไป4กับ5เนี่ย2ตำแหน่งพอดีใช่ไหมแต่เลขมันไม่พอแล้วเราก็ต้องใส่เลข0ลงไปแล้วก็จุดเนาะ54นะครับเห็นไหมว่ามี2ตำแหน่งพอดีนะครับเพราะว่ามันส่วนได้100เนาะข้อนี้ตอบ 0.54 นะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ข้อที่5นะ ข้อที่5เปลี่ยนนะครับ วิธีทำเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนนะครับตัวแรกนะครับได้882นะครับมี2ตำแหน่งก็ส่วนได้100นะครับ หาร 2.1 ก็คือ21ใช่ไหมครับส่วนด้วยอะไรนั่นเอง1ตำแหน่งก็ส่วนด้วย10นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณเนาะ882ส่วน100เขียนเหมือนเดิมไปก่อนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับตัวนี้เราจะกลับเศษเป็นส่วน10ไปอยู่ข้างบนนะครับ21มาอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตัดทอนนะครับ0กับ0ตรงนี้ตัดได้นะครับเสร็จแล้วเอา 21 กับ 882 มาตัดทอนกันนะครับ ค่อยๆตัดก็ได้เนาะครูจะใช้แม่ 7 แล้วกันนะครับ 7 อะไรได้ 21 7 3 นะครับ ไปตัดข้างบนบ้างนะครับ 7 อะไรได้ 8 7 1 7 เหลือเศษ 1 เป็น 18 7 อะไรได้ 18 7 2 14 นะครับ เหลือเศษ 4 นะครับ เป็น 42 7 อะไรได้ 42 7 6 ครับ ตอนนี้นะครับ ด้านบนของเราจะเหลือ 126 คูณ 1 ก็ได้ 126 นะครับ ข้างล่างนะครับ ขอติดไว้ก่อนละกัน 10 คูณ 3 ให้เขียนติดไว้อย่างนี้นะ 10 คูณ 3 เขียนติดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนมาตัดทอนอีกนะครับ 3 1 3 เนาะ 3 อะไรได้ 12 3 4 12 3 อะไรได้ 6 3 2 6 นะครับ ตอนนี้โจทย์ของเราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นตัวเศษด้านบนเหลือ 42 นะครับ ด้านล่างเหลือเลข 10 เฉยๆนะครับ 10 คูณ 1 เนาะก็ได้ 10 นะครับ ตอนนี้นะครับ เศษส่วนของเราตัวส่วนเป็นเลขกลมๆเรียบร้อยแล้วก็คือเลข 10 นะครับ เลข 10 มี 0 1 ตัว แสดงว่าข้อนี้จะมี 1 ตำแหน่งนะครับ ก็ตอบ 4.2 นะครับ ตอบ 4.2 นั่นเองนะ และมาถึงนะครับตัวอย่างที่ 6 กันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่ 6 ของคุณครูตอนนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยวิธีทำนะครับ วิธีทำเปลี่ยนตัวนี้เป็นเศษส่วนนะครับ เขียนไปเลย 216 นะครับ 0.216 มีทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะส่วนด้วย 1,000 นะครับ เครื่องหมายหารยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ 1.2 เราเปลี่ยนกลายเป็นเศษ 12 ส่วนด้วย 10 นะครับ เพราะว่า 1.2 มี 1 ตำแหน่งใช่ไหมทศนิยม เราก็จะส่วนด้วยเลข 10 นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณเนาะ216 ส่วนพันนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ ตัวนี้เรากลับเศษเป็นส่วนเนาะ กลายเป็นเศษ 10 ส่วน 12 นะครับ แล้วก็มาตัดทอนกันนะครับ 0 ล่างกับ 0 บนตัดกันได้นะครับ 12 1 12 12 อะไรได้ 21 12 1 12 นั่นเองนะครับ เหลือเศษ 9 เอาไปต่อ 6 กลายเป็น 96 นะครับ 12 อะไรได้ 96 นะครับ ก็คือ 12 8 พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวเศษด้านบนเราจะเหลือ 18 คูณ 1 ตรงนี้นะครับ ได้ 18 ข้างล่างเหลือ 100 คูณ 1 เหมือนกัน ก็ได้ 100 นะครับ ตอนนี้โจทย์เราจะเหลือเศษส่วนเศษ 18 ส่วน 100 นะครับ 100 นะครับ มี 0 2 ตัวเนาะ ข้อนี้ก็จะมี 2 ตำแหน่งก็คือ 1 กับ 8 นะครับ ตอบ 0.18 นั่นเองเนาะ ตอบ 0.18 เพราะว่า 100 มี 0 2 ตัวนะครับ เวลาหารก็จะได้ 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ซึ่งเลข 18 อ่ะ พอเราทำเป็น 2 ตำแหน่งปุ๊บ มันยังไม่พอใช่ไหม เราเลยใส่ทศนิยมไปข้างหน้าเป็น 0.18 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอฝากนะครับ คลิปการสอนของคุณครูเรื่องการหารทศนิยมด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ